ขอขอบคุณ นกแอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ การมิน ไบโอโกร สวัสดีค่ะ On the Way Thailand นะคะ วันนี้ชินพาคุณผู้ชมเดินทางนะคะ มาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เรียกว่าเลยชะอำหัวหินแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิต มากันถึงที่ตัวอำเภอเมืองกันเลย วันนี้นะคะ ไม่ได้ชวนมาท่องเที่ยวอย่างเดียว ชวนคุณผู้ชมมาทำความดีกันด้วย นี่เลย On the Way นะคะ พร้อมกับทีมทีมวู้ วู้ มาพร้อมกับน้ำใจนะคะ ของสายการบินนกแอร์แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเลยค่ะ ส่งทั้งของนะคะ แล้วก็ของเล่น วันนี้เราจะไปช่วยน้องๆนะคะ ที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยทาสีโรงเรียนใหม่แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆ พร้อมกับสร้างสีสันให้กับน้องๆกันค่ะอ่ะ ตามเราไปกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะคะพาคุณผู้ชมไปดูเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพมาถึง Prajub โอ้โห รวมทั้งเราก็ยังสร้างสรรค์นะคะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้กันบนรถตลอดเลยค่ะ ไป วู้ สนับสนุนและแนะนำเส้นทางทุกการเดินทางโดยกามิน มาถึงนะคะก็มาสักการะศาลหลักเมืองกันก่อนค่ะ และก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมด้วย เพราะว่าที่นี่นะคะศาลหลักเมืองเนี่ยสวยมากๆเลย เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเจอกันที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยค่ะ อ่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาเมนูอาหารเที่ยงของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแจกกับข้าวนะ แจกอาหารเที่ยงแล้วก็ ให้เด็กๆทานข้าวกัน นี่เหมือนเที่ยงแล้ว นี่ก็เป็นช่วงทาสีนะ จริงๆเขาก็ทากันมาเยอะแล้วล่ะ เพราะว่าเราก็ใช้เวลาเดินทาง
พร้อมยังครับน้องๆพร้อมยังพบกับการแสดงหรือยังครับ จำไม่ได้หรือเปล่าครับ อ้าวจำได้ก็แย่แล้วเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
กู้ช่อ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 
오빤 강남스타일. 강남스타일. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한
กลับเข้ามาสู่ช่วง Music Map อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เองบรรยากาศที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ผมว่ามันนะฮะ สนุกสนานแล้วก็น่ารักด้วย พี่ชีนก็ชวนน้องๆทีมงานของ On the Way เนี่ยไปทำจิตอาสากันที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วผมว่าความสนุกน่าจะมากขึ้นอีกนิดได้เลยนะครับตอนนี้ วันนี้แมปเองคงไม่ได้มาเลือกเพลง แต่เดี๋ยวจะเลือกเป็นการแสดงสดเลยดีกว่า แล้ววันนี้นะครับแมปก็มีบรรยากาศของงานปาร์ตี้แจ็คเทมเบอร์นะครับซึ่งเกิดขึ้นที่ข้าวสารนะฮะงานนี้มันมากๆ เพราะว่ามีวงร็อกระดับตำนานอย่างหินเหล็กไฟ โอ้โห จะสุดขนาดไหนไปดูกันเลยครับ เย้ไปไปเราไปกันต่อเลยดีกว่า ปาร์ตี้นี้ยังไม่จบนะครับแจ็คเทมเบอร์ไปกันที่ภูเก็ตดีกว่า และตอนนี้วง Paradox รออยู่ที่นั่นแล้วฮะ ไปไป เป็นยังไงบ้างครับ การแสดงสดของ Paradox ผมว่าทุกครั้งเวลาที่ได้ดู Paradox มันเหมือนกับการดูโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นการรวมสิ่งต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ต้าหรือว่าพี่สองมันแซบอยู่แล้ว นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตงั้นตอนนี้เราขึ้นเหนือไปเชียงใหม่กันดีกว่า ไปเจอกับซิล หลังจากที่ไปบันที่เหนือกันแล้วนะครับกับซิลงั้นตอนนี้ผมว่ากลับมาที่กรุงเทพดีกว่านะครับกลับมาที่จุดเดิมตอนแรกเราเริ่มกรุงเทพเราลงใต้เราขึ้นเหนือแล้วเราก็กลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มีคอนเสิร์ตของจองโก้โจก้องฮะ
แค่เพียงเห็นใจสถานไม่เท้าเย็น ยังไม่ทันจะคุยเพิ่งเคยเห็น แล้วก็เป็นอย่างนี้ โอ้โอ้โอ้ย ตกหลุมรักเขาอีกแล้ว ตกมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
หลังจากที่ได้ชมกันมาทั้งกลางนะฮะลงใต้ขึ้นเหนือและตอนนี้ถือว่าเป็นการปิดท้ายปาร์ตี้ครั้งใหญ่ของแจ็คทัมเบอร์ครับไปพบกับพี่ชายสุดร็อกสุดเจ๋งคนนี้เลยดีกว่าบิลลี่โอแกนและ Paradox ต้องขอขอบคุณนะฮะคอนเสิร์ตมันๆกับแจ็คแทมเบอร์ด้วยนะครับ ยังไงคอยติดตามต่อไปแล้วกัน ส่วนวันนี้ช่วง Music Map นะครับ โอ้โห ยาวเลยนะ ได้ดูคอนเสิร์ตกันแบบเต็มๆ ปกติก็จะเลือกแต่เพลงเฉยๆนะฮะ ยังไงติดตามมาได้กับช่วงนี้นะครับ ในรายการ On the Way แหละ แล้ววันนี้แมปก็คงต้องลาไปแล้ว อย่าลืมติดตามมาได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดอยากฟังเพลงที่ผมเปิดนะฮะในคลื่น หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ yeah
หลังจากที่ทำกิจกรรมจิตอาสากันที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยเสร็จแล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยกันขนาดนี้ต้องหาที่พักอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนนะคะ พร้อมกับชินจะได้แนะนำรีสอร์ทน่ารักน่ารักบรรยากาศริมทะเลนะคะ ชินเชื่อเลยค่ะว่าที่นี่นอกจากบรรยากาศน่ารักเจ้าของใจดีและราคาก็กันเองด้วยค่ะ เราอยู่กันที่ฟ้าทลายโจรรีสอร์ทค่ะ สบายตัวมากๆคุณผู้ชมการได้อาบน้ำเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆอาบน้ำแล้วมันรู้สึกสบายตัวจริงๆแต่เมื่อเช้าเนี่ยสบายใจนะจิตอาสาทำดีกันไปแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ของเราวันนี้นะคะรีสอร์ทน่ารักน่ารักติดริมชายหาดแบบนี้ฟ้าทลายโจรแหมวันนี้ทลายใจพวกเรากันเลยนะคะได้เข้าห้องพักอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วเมื่อเช้าเราใส่เสื้อยืด Ontheway ทำความดีกันช่วงบ่ายๆแบบนี้ชินก็เลยแนะนำเสื้อยืด Save the Sea นะคะซึ่งวันนี้เราร่วมมือกับจิตอาสา Prajub ค่ะมาทำความดีกันนะคะทาสีให้โรงเรียนนะคะจัดกิจกรรมการละเล่นให้น้องๆที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยชินก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมนะคะในช่วงแฟชั่นนะคะให้อุดหนุนเสื้อของจิตอาสา Prajub เขาหน่อยเพราะว่ารายได้จากการขายเสื้อยืดเนี่ยเขาก็จะนำไปทำความดีต่างๆกันอย่างเสื้อยืดตัวนี้ Save the Sea นะคะก็เป็นโครงการดีๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเก็บขยะนะคะหรือสร้างสรรค์ให้พื้นที่บริเวณชายหาดเนี่ยเป็นแหล่งที่ยังเป็นพื้นที่ที่สะอาดแล้วก็อุดมสมบูรณ์สำหรับทรัพยากรทางทะเลของเราอ่ะจะใส่เสื้อยืดเก๋ๆแบบนี้ก็ดูธรรมดากันไปชินก็เลยอยากจะแนะนำน้องปีโป้ค่ะแขกรับเชิญในช่วงแฟชั่นนะคะเธอจะมา adapt apply ดี ไอ วาย เสื้อยืดเก๋ๆตัวหนึ่งให้คุณผู้ชมดูว่าเราจะ adapt ได้แบบไหนบ้างแต่ดูตัวนี้ก่อนละกัน เซ็กซี่เมล่า อ่ะ ไปดูกันได้ในช่วงแฟชั่นกับน้องปีโป้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปีโป้ค่ะที่ร้านพินช็อปที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เห็นเสื้อที่อยู่ตรงหน้านี้ใช่ไหมคะ เสื้อยืดแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องมีกันทุกคนแน่นอนค่ะ แต่วันนี้ค่ะปีโป้จะทำให้เสื้อยืดแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ ให้ดูกลายเป็นเสื้อใหม่ได้ในร้านพินช็อปนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกอุปกรณ์กันดีกว่าว่า อุปกรณ์อะไรที่จะมาแปลงโฉมเสื้อแบบนี้ได้ เอาละค่ะ อุปกรณ์ที่ปีโป้เลือกก็มากองอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ เยอะแยะมากมายเลยอ่ะเราพูดถึงคอนเซปต์นะคะ วันนี้เราจะมาแปลงโฉมเสื้อ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ย ให้เป็นในคอนเซปต์กุยกาย เอาเป็นออกแนวสาวปาร์ตี้โบฮีเมียนอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะ เอาละค่ะ มาถึงตัวที่สองแล้วนะคะ ที่ปีโป้จะมา ดี ไอ วาย เสื้อยืดแบบธรรมดาธรรมดานะคะ ให้ดูไม่ธรรมดาในแบบปีโป้นั่นเอง ขอเป็นแนวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบดู ดูมีเสน่ห์แบบลึกๆดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไง สีแดงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวที่สามที่ปีโป้จะมาทำเอาเป็นแบบว่าเปรี้ยวไปแล้ว ดูเป็นโบฮีเมียนไปแล้ว อันนี้ก็ดูเป็นน่ารัก น่ารักแบบใสๆแล้วกันนะ เอาละค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับเสื้อในแนวแบบ ดี ไอ วาย ในคอลเลคชันของปีโป้นะคะ ทั้งสามตัวแบบนี้ นี่คือตัวที่หนึ่งนะคะ นี่คือตัวที่สอง อันนี้หยิบให้ดูหน่อยแป๊บ แล้วก็ตัวที่สามของเราแบบนี้ น่ารักหวานๆนะคะ ทั้ง สาม ตัว สาม ในในแบบ สาม สไตล์นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ อยากจะลองในทำงาน ดี ไอ วาย แบบนี้นะคะ ก็ลองหยิบจับของใช้ที่เหลืออยู่ที่บ้านเนี่ยลองเอามาทำกันเองดูง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีของจริงๆนะคะ ก็มาได้ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะคะ ที่ร้านพินช็อปแห่งนี้นะคะ แล้วก็มีอีกมากมายหลายสาขารวมทั้งหมดเนี่ยสามสิบแปด สาขา และยังมีตามออกมาอีก สอง สาขาด้วยนะ ต้องติดตามดูในพินช็อปของเรานะคะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่ตามปีโป้มาทำงาน ดี ไอ วาย แบบนี้ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ เอาไปทำกันเองที่บ้านด้วย วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ On the Way ก็พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้ไม่ได้มาท่องเที่ยวกันอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราชวนคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมดีๆกันด้วยนะคะ จิตอาสาทำความดีมาต้องเยอะตอนนี้ก็ต้องทำความดีให้ตัวเองบ้าง นี่อาหารอร่อยนะ อยู่ริมทะเลแบบนี้ก็ต้องมานี่เลยค่ะ ร้านชายเลนะคะ อยู่เลย ที่พักของเราวันนี้นะคะ ที่แนะนำคุณผู้ชมไปเมื่อกี้ก็คือฟ้าทลายโจรเดินมาประมาณแบบ ยี่สิบเก้า ถึงแล้วร้านชายเล ติดชายเลจริงๆนะ มาดูเมนูที่แนะนำกันก่อนดีกว่า จานแรกเลยจานนี้ ดูกรอบกรึบมากนะคะ กุ้งผัดพริกเกลือนี่ หน้าตาดูดีมากกรอบกรึบมากนะคะ ส่วนด้านข้างจานนี้เห็นแล้วขออนุญาตแป๊บหนึ่งนี่ ปลาหมึกแดดเดียวนะปลาหมึกแดดเดียวเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดแถวแถวเขตนี้มากๆเลยนะ ตั้งแต่หัวหินชะอำลงมาเรื่อยๆเนี่ยปลาหมึกจะดีนี่ต่อด้วยทอดมันปลานะเขาบอกว่าตีแบบเนื้อปลาสดๆล้วนๆกันมาเลยนะ จานนี้ที่แปลกไม่เหมือนใครมาริมทะเล แต่เขาแนะนำนี่เลย หมูแดดเดียว กระเพรากรอบ ส่วนใครที่ชอบเครื่องแกงหน่อยๆต้องจานนี้เขียวหวานทะเลแห้ง มาหมดมะเขือเปราะมะเขือพวง นะคะ แล้วก็ เครื่องทะเลกันแบบเต็มที่ ส่วนจานนี้ ทะเลเดือด เดือดจริงๆ ข้างหลังก็เดือดพายุ ข้างหน้าก็เดือดด้วยไฟร้อนนะ ปิดท้ายกันด้วยจานนี้ เผื่อมากันกับครอบครัวนะคะ แล้วก็มีคนที่เป็นห่วงเป็นใยเรื่องสุขภาพนะ ก็แนะนำนี่เลยโป๊ยเซียนทะเลนะคะ จานนี้ก็มีผักมีวุ้นเส้นนะคะ ผัดกันมาแบบแห้งๆ น้ำมันไม่มาก เพราะฉะนั้นก็ขอแนะนำเมนูจานนี้เลยโป๊ยเซียนทะเลนะคะ เป็น Healthy Menu ค่ะกับ BioGrow Healthy Menu กับ BioGrow แนะนำ BioGrow Lactomin Plus ประกอบด้วย โปรไบโอติก Lactobacillus ผสมกับฟรุตโตโอลิโกแซคคาไรด์เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง ดื่มพร้อมกับมื้ออาหารก็จะช่วยให้คุณหายจากโรคต่างๆได้ ง่ายๆค่ะ แนะนำ BioGrow Lactomin Plus ช่วยรักษาอาการท้องผูกท้องเสียเรื้อรัง ปรับสมดุลลำไส้และขับถ่ายให้เป็นปกติ เสริมภูมิคุ้มกัน รักษาอาการภูมิแพ้และตกขาวเรื้อรังด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ BioGrow นะคะ สนับสนุนช่วง Healthy Menu นะคะอ่ะขออนุญาตนะคะ กินกันก่อนดีกว่า เพราะว่าหิวมากแล้ว บรรยากาศเป็นใจ โรแมนติกกัน หลายคนวันนี้
Weekend Guide Travel and Lifestyle Magazine Thailand Weekend Guide Magazine นะคะได้จัดทำคู่มือการท่องเที่ยวฉบับพิเศษขึ้น ชื่อว่าเที่ยวภูดูทะเลหมอก by Weekend Guide เป็นคู่มือแนะนำสุดยอดสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อชมทะเลหมอกในเมืองไทย โดยเนื้อหาในเล่มนะคะยังมีข้อมูลภาพอย่างครบถ้วนเลยค่ะ นอกเหนือจากข้อมูลด้านสถานที่การท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันสวยงาม ก็ยังแทรกข้อมูลที่เป็นประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผนที่การเดินทาง ที่พัก ร้านอาหาร สถานที่บริการต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเดินทางท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ ทางนิตยสาร Weekend Guide นะคะ จึงขอเรียนเชิญผู้ประกอบธุรกิจการโรงแรมและรีสอร์ทสามารถเข้าร่วมประชาสัมพันธ์กับทางนิตยสาร เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อ่านนักท่องเที่ยวนักเดินทาง และบุคคลทั่วไปที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวค่ะ ติดต่อได้ที่บริษัท Innovation Media Group นะคะ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง สาม หรือว่าอีเมลได้ที่ weekend underscore guide at hotmail dot com เข้าไปชมรายละเอียดต่างๆได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท weekend guide thai ดอท คอม
<sighs> กินอิ่มแล้วนะคะ ก็ต้องมาเดินย่อยอาหารกันซะหน่อยคุณผู้ชม บรรยากาศชายทะเลแถวนี้นี่น่าเดินเล่นมากๆ วันนี้เนี่ยฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจแต่ไม่ใช่เป็นอุปสรรคนะชินก็ยังออกมาเสนอหน้าเดินริมหาดได้ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยเราจะเห็นภูเขาแนวภูเขานะคะ เกาะเล็กเกาะน้อย แล้วก็บรรยากาศของทะเลที่แปลกไป แปลกตาด้วย แล้วก็เวิ้งว้างกว้างขวางจนรู้สึกว่ามันเป็นมหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะ ไม่เหมือนกับแถวหัวหินชะอำที่จะมีคนพลุกพล่านแล้วก็มีกลิ่นของทะเล แต่ที่นี่แบบสะอาดสดชื่นมากๆวันนี้รายการ On the Way พาคุณผู้ชมนะมาเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็มาทำจิตอาสากันด้วยนะคะ ก็เล่นเกมแจกของเล่นนะคะ รวมทั้งก็ยังมีขนมจากโรงแรมอมรีวอเตอร์เกตก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย ลูกโป่งนะคะ แล้วก็ของเล่นน่ารักน่ารักจากสายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะจากฮอสนะคะ บริษัทนานมีมาด้วยแหมใจดีกันจริงๆเลย รวมทั้งยังมีผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะ เป็นทุนมาทรัพย์นะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแทนเด็กๆที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยกันด้วย และถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ อยากร่วมจิตอาสาแบบนี้ก็เข้าไปที่ Facebook ของจิตอาสา Prajub ได้ รวมทั้งถ้าเกิดสมมุติว่ามาท่องเที่ยวแถวนี้นะคะ อาจจะแวะเข้าไปเยี่ยมน้องๆที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยก็ได้ เป็นไงบ้างคะกับวันนี้นะคะ On the Way พาคุณผู้ชมมาทำจิตอาสาที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ชินว่าจิตอาสาเนี่ยไม่ต้องมาไกลแบบเราก็ได้ อยากจะทำอะไรที่ไหนที่เป็นความดี แม้แต่เดินข้างถนนเก็บขยะสักชิ้นแค่นี้คุณผู้ชมก็เป็นจิตอาสาแล้วค่ะ ยังไงก็ลองร่วมกันดูนะคะ ว่าจะทำอะไรได้บ้าง เดินทางออกไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ตามนะคะ ที่เจอชายหาดเจอชายทะเลแบบนี้แล้วเห็นขยะแค่นี้ชวนเพื่อนๆนะคะ หรือว่าลูกหลานออกไปเก็บขยะกันก็เป็นจิตอาสาแล้วค่ะ วันนี้ชินก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆชาว Save the Sea นะคะ พี่ๆน้องๆชาว Prajub โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี รวมทั้งต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราดังต่อไปนี้ค่ะ ขอขอบคุณ นกแอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ กามิน ไบโอโกร ขอบคุณผู้สนับสนุนกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมกันด้วย คลิปนี้ไม่มีอะไรมาแจกคุณผู้ชมนะคะ นอกจากเสื้อยืด On the Way มาแจกคุณผู้ชมทั้งหมด ห้า รางวัลด้วยกันนะคะ ง่ายๆค่ะ เข้าไปคลิกไลค์ให้เราใน Facebook บอกวิธีจิตอาสาแบบคุณผู้ชมนะคะ ง่ายๆว่าทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ใครโดนใจเราก็รับเสื้อยืด On the Way กันไปเลย แล้วติดตาม On the Way กันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ คลิกไลค์ให้เราด้วยค่ะใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออนเดอะเวย์ไทยแลนด์ วันนี้ชีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแวะคุยกับคุณครูที่บ้านอ่าวน้อยมาก็ได้เรื่องราวสนุกสนุกน่ารักมาฝากกันคุณครูบอกว่าคุณครูเนี่ยมาจากกรุงเทพมาสอนเด็กๆที่นี่ใหม่ๆก็สงสัยว่าทำไมเด็กๆชอบตะโกนใส่คุณครูคุณครู ส่งการบ้านเด็กๆจะตะโกนใส่คุณครูคุณครูก็รู้สึกว่าทำไมเด็กๆชอบตะโกนดูมีภาวะอารมณ์อะไรที่แปรปรวนหรือเปล่าพอสืบความไปก็ได้ความมาว่าจริงๆแล้วเด็กๆทุกคนเนี่ยคือลูกหลานประมงคุณพ่อคุณแม่เขาจะอยู่ในทะเลวันๆก็จะเจอเสียงลมเสียงคลื่นเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะติดนิสัยการตะโกนที่แข่งกับเสียงคลื่นเนี่ยกลับมาใช้ที่บ้านลูกก็เลยตะโกนทุกคนก็เลยตะโกนก็ เป็นวัฒนธรรมที่น่ารักว่าถ้าเกิดเรามาท่องเที่ยวทะเลแล้วได้ยินเสียงคนเขาตะโกนกันเนี่ยเขาไม่ได้ดุหรือว่าเขาไม่ได้นิสัยไม่ดีนะคะเขาแค่ตะโกนแข่งกับเสียงคลื่นแต่ปัจจุบันเด็กๆที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้อยไม่ตะโกนแล้วเพราะคุณครูบอกว่าเข้าโรงเรียนไม่ต้องตะโกนไปตะโกนตอนแข่งกับเสียงคลื่นก็พอนะจ๊ะหนูๆน่ารักดี